ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya จะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับและท้ายคลิปจะทำให้ว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นก็ฝากเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราไปดูกันว่าไพ่ของเดือนมิถุนายนจะเป็นเช่นไรนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ขอไพ่ให้กับชาวราศี เมษลัคนาเมษด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่10ถ้วยเลยนะครับไพ่ The Emperor ไพ่ The Hierophant แล้วก็เป็นไพ่ Two of Wands เป็นไพ่ Two of Swords นะครับไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่ตัวคุณเองอาจจะดูมีความรู้สึกอาจจะยังดูมีเป้าหมายนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในท้ายที่สุดแล้วอ่ะไม่ต้องกังวลเพราะตัวคุณเองจะไปถึงณจุด ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้ในณขณะเนี้ยมันอาจจะมี mindset มีความคิดที่คุณอาจจะยังดูเหมือนกับยังมี negative บ้างอะนะครับอาจจะยังดูไม่ค่อยถึงนะจุดที่มันไปถึงนะจุดความสัมพันธ์ที่มันพีคสุดเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็จะมีความพีคในตัวของคุณเอง Ten of Cups เกิดขึ้นนะครับมีทั้งไพ่ The Emperor ด้วยนะครับอาจจะต้องทำความเข้าใจการศึกษาการเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ไพ่ The Hierophant Hierophant หมายถึงการศึกษาการเรียนรู้กันนะครับการปรับในเรื่องของมุมมอง mindset ทัศนคติต่างๆอะไรแบบนี้ตอนแรกอาจจะดูไม่ค่อยแบบได้ดั่งใจหน่อยอ่ะเพราะว่าบางทีในระหว่างทางมันก็เหมือนกับเราขี่รถขับรถนะครับมันก็อาจจะมีหลุมมีบ่อมีอะไรกีดขวางบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราเปรียบเทียบกับเรื่องของถนนชีวิตถูกไหมครับมันก็จะทำให้เรามีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาในระหว่างทางแต่เราจะไปซีเรียสตลอดทางก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขับอยู่ทางลูกรังเราก็แค่แบบ ขับในถนนหลวงแล้วมันก็แบบสายยาวๆดีๆแต่มันก็จะมีหลุมมีบ่อในบางครั้งหรือมีงานก่อสร้างมันก็คล้ายๆกันนะครับกับความรักอ่ะมันก็มีติดขัดบ้างสะดุดบ้างบางจังหวะเราก็ต้องดูโอกาสด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ยมันถือว่ามีโอกาสดีๆที่จะไปถึงณจุดเป้าหมายความสำเร็จได้มันต้องขึ้นอยู่กับการเข้าใจนะครับการเรียนรู้การพัฒนาให้มากขึ้น The Emperor แปลว่าคุณอาจจะต้องใส่ใจดูแล take care กับเขามากขึ้นกว่านี้เพื่อให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะครับแล้วเขาก็จะแบบเหมือนอาจจะดู action หรือ active กับคุณดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้อะไรที่ดูเหมือนกับอนาคตมัน มันเริ่ม drop ลงมา มันก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาแล้วดีขึ้นแน่นอน เพราะยังไง10ถ้วยก็เข้าข้างคุณแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรู้สึกของคุณเพิ่มเติมกันนะครับว่า คุณรู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ Nine of Wands ไพ่ The Star มีความหวังใหม่ละนะครับ มีการต้องปรับแล้วเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นกว่านี้ตัวเองนะครับ แล้วก็ไหนถือไม้อิทธิพลไพ่ใบสุดท้าย Six of Wands นะครับ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่5ไม้อ่ะมี5ไม้มาด้วยเนาะ คุณเองกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรที่ยังไม่ลงตัว เพราะคุณอาจจะมีปัญหา หรือมีความรู้สึกที่เราอาจจะคงต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเคลียร์กันมากกว่านี้ เพราะมีไพ่5ไม้เกิดขึ้นเนาะ5ไม้แปลว่าตัวคุณเองอาจจะกำลังมีปัญหา มีความรู้สึกที่มันยังแบบติดค้างในใจอะกับความรู้สึกแล้วเราแบบยังไม่เคลียร์ มันเลยอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูแบบพยายาม หาคำตอบแบบถึงที่สุดอะนะครับ ไม่สุดคุณก็ไม่หยุดอะมันเป็นประมาณนั้นแหละเท่าที่ดู แต่ว่าอยากจะบอกว่าการที่เราอะนะครับต้องการแบบบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินขอบเขต มันอาจจะทำให้เกิดความกดดัน เกิดความรู้สึกจริงจังและซีเรียส อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบเฮ้ยฉันไม่โอเคนะ ถ้าคุณจะมาซีเรียสเบอร์นี้นะ จะมาเอาอะไรกับเขามาก บางทีเขาก็มีความรู้สึกว่าบางทีเขาก็มี พื้นที่ส่วนตน มีความรู้สึกที่มันเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับ มีไพ่ The Emperor นะครับ แปลว่าเขาไม่ได้ยอมคุณให้คุณมาแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนแบบอยากทำอะไรก็ทำอยากอะไรแบบเนี้ยนะครับ คือตอนนั้นน่ะใช้อารมณ์กันแล้วแหละ เท่าที่ดูนะครับ เพราะว่ามันเกิด5ไม้นะ แปลว่าคุณก็ใช้อารมณ์ เขาก็ใช้อารมณ์ต่างคนต่างขิงใส่กันนะครับ มันก็อาจจะทำให้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นวิธีการถ้าคุณอยากจะให้ทุกอย่างมันดูดี อยากให้ทุกอย่างมันดูชัดเจนกว่านี้ ให้คุณพยายาม ปล่อยวางนะครับ อย่าท้าชนนะครับ อย่างัดข้อ อย่าแบบขิงใส่กันเกินไป ให้เราพยายามปล่อยวาง คุณอาจจะต้องพยายามอย่างที่บอกว่าศึกษาเข้าใจและเรียนรู้กัน มันจะทำให้คุณสามารถควบคุมเขาได้ดีกว่าการที่เราจะไป action กับเขามากจนเกินไป การที่คุณควบคุมเขาด้วยสติความคิดของเราเนี่ย infinity เนี่ยมาเต็มนะครับ มันทำให้เรามีความรู้สึกที่มีการปรับการเปลี่ยนแปลงการจูนอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ที่สามารถ control ใจของเขาได้ดีกว่านี้นะครับ มันก็จะทำให้เราปลดล็อกในสิ่งที่เรานั้นรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคต หรือมันไปถึงณจุดเป้าหมายไม่ถึงสักทีอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราพยายาม control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยการที่เราต้องเหมือนกับใช้สติกับการปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset ใหม่อาจจะทำให้เขากับเราเนี่ยปรับและจูนกันได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมามี passion มีความรู้สึกดีๆ มีไพ่ใบนี้คืออัศวินถือไม้ คือบางครั้งอะ passion เราก็เยอะนะครับ เพราะเราต้องการที่จะควบคุมใน ความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเรามีต่อกันมันก็เลยอาจจะทำให้การควบคุมของคุณนั้นมันดูไม่สำลิดผลหรือเป็นผลลัพธ์ที่ดีมีแต่ปัญหาเพราะอะไรเพราะเราอาจจะควบคุมโดยการใช้อารมณ์แต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางแล้วลองใช้สติกับการคิดรอจังหวะดูก่อนนะครับไม่ใช่ว่าแบบเอะอะปุ๊บก็จะใช้ก็จะแบบเคลียร์เลยนะครับคุณยังใจไม่เย็นพออย่าเพิ่งเคลียร์เพราะเคลียร์ไปแล้วมันก็จะเกิดแต่ปัญหาหรือถ้าเกิดเขายังมีอารมณ์เราไปเคลียร์เขาก็ใช้อารมณ์กับเรานะครับมันก็ไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณใช้สติกับการคิดการตัดสินใจถ้าคุณรู้ว่าเขานิสัยแบบไหนคุณจะคำทางไปถูกแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ยเขากำลังโกรธอยู่นะแล้วคุณยังเอาน้ำมันไปราดกองไฟนะครับมันก็ลุกมันก็กระพือมันก็ไม่จบมันสักทีไฟก็ลามทุ่งถูกไหมดังนั้นคุณต้องใช้สติกับการคิดการตัดสินใจโดยการที่เราต้องมีกลยุทธ์ต้องมีชั้นเชิงต้องมีการแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับพลิกสถานการณ์บ้างเปลี่ยนแปลงบ้างอย่ายึดติดอยู่กับวิธีเดิมๆนะครับคุณจะสามารถปลดล็อกได้คุณจะสามารถฮีลลิ่งตัวเองได้แล้วทำให้เราสามารถเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่านี้ทำให้เขาอาจจะยอมรับในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นมากกว่านี้นะครับเป็นไพ่ใบนี้6ไม้6ไม้แปลว่าตัวคุณเองสามารถเอาชนะใจของเขาได้เพราะตัวคุณสามารถสะกดข่มนะครับในเรื่องของความคิดสิ่งต่างๆได้ดีพอมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นนะครับความสุขความสมหวังก็จะเข้ามาหาตัวคุณจาก10ถ้วย10ถ้วยแปลว่าความรู้สึกความหวังในการเติมเต็มที่ดีแล้วนะครับเขาก็ให้โอกาสดีๆกับเรามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราเรากับเขาก็ปรับและจูนกันได้ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์กลับมามี commitment มีในเรื่องของความรู้สึกดีๆความประทับใจระหว่างกันและกัน6ไม้หมายถึงความสำเร็จนะครับ10ถ้วยหมายถึงความสุขที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรู้สึกที่มีแบบ fulfill ความรู้สึกที่ความรักของคุณกับเขาได้รับการ สนับสนุนการยอมรับกันและกันที่ดีขึ้นนะครับ The Emperor เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเขาค่อนข้างดูมีอีโก้กับเราแต่ถ้าเราพยายามอดทน รอคอยและ ให้เขาเรียกว่าอะไร take care ดูแลเขามากขึ้นเนี่ยเขาก็จะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นโดยปริยายนะครับทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเขาล่ะคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างโอ้มีไพ่ใบนี้6ถ้วยลงมานะครับหล่นลงมาเห็นไหม6ถ้วย The Empress Eight of Pentacles นะครับว้าว2ถ้วยมาเห็นไหมครับ แล้วก็10ถ้วยมาโอ้ my god ดีมากนะครับแล้วก็เป็นไพ่ใบนี้คือ Page of Pentacles นะครับอิทธิพลใต้สำรับเห็นไหม ดีทุกใบเลยแปลว่าอะไรแปลว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังดีอยู่นะครับความรักความสัมพันธ์เขายังให้การเติมเต็มกันและกันกับตัวคุณที่ดีมากๆเลยนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สวยหรูและดีงามมากๆดีเกือบทุกใบไพ่แปดใบนี้ก็ยังดีนะครับมันหมายถึงความสม่ำเสมอเนาะแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีความโดดเด่นความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆตอบรับตอบโจทย์ได้อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความรักที่ใส่ใจดูแลกันและกันมันก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นตอบสนองในสิ่งที่คุณนั้นได้รับแน่นอนเขาต้องการคุณที่จะดูแลเอาใจใส่กันและกันนะครับให้มากกว่านี้ไพ่ The Empress คือคุณอาจจะต้องใส่ใจ take care กับเขามากขึ้นเพราะ The Emperor เนี่ยนะครับมาพร้อมกับ The Empress เห็นไหมคุณปฏิบัติต่อเขาเป็น คู่ครองคนรักที่ดีเขาก็จะปฏิบัติต่อคุณที่เป็นคู่ครองคนรักที่ดีคุณต้องการ The Emperor The Emperor ก็ต้องการ The Empress นะครับในตำนานไพ่คือสามีภรรยากันเห็นไหมครับถ้าอารมณ์อร่วยให้กันเคารพในการตัดสินใจความรักของคุณมันไม่หนีไปไหนเลยนะครับเขารักคุณคุณรักเขาทุกอย่างมันจบมัน complete แล้วนะครับความรักมันดีงามมากแล้วกับในเรื่องของความรู้สึกเขาจะตอบรับตอบโจทย์ให้กับตัวคุณถึง10ถ้วยจะเอาอะไรอีกนะครับ10ถ้วยมา2ใบเห็นไหม10ถ้วยมา2ใบทั้งเขาและเรามา10ถ้วยทั้งคู่ดังนั้นชาวเมษลัคนาเมษเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเขารู้สึกว่าจะดีกับเรามากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะครับเพราะไพ่ทางเขาเนี่ยขึ้นมาในลักษณะที่ว่า ถ้าคุณดูแลเอาใจใส่เขาอย่าง The Empress เนี่ยรับรองว่าเขาจะให้คุณอย่างที่คุณต้องการนะครับนะเขาจะให้คุณอย่างที่คุณต้องการนะเพราะว่าอะไรครับ6ถ้วยหมายถึงการที่เขาอาจจะยอมรับในสิ่งที่ หมายถึงว่ายอมรับแล้วก็เติมเต็มหรือ commitment ส่วน2ถ้วยคือเขาอาจจะให้ความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็การเป็น soulmate กันและกันแล้วก็ในลักษณะของ10ถ้วยก็คือความสุขความสมหวังความ fulfill ของเราจะได้ถึงเต็ม10เลยนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าพลังงานดีมากที่เขาจะมีการปฏิบัติต่อคุณนะครับถ้าคุณใส่ใจดูแล take care กับเขามากขึ้นอย่างที่ไพ่บอก8เหรียญคือความสม่ำเสมอถ้าคุณยังสม่ำเสมอกับเขาเขาก็จะมีโอกาสที่จะตอบรับในสิ่งที่คุณนั้นปฏิบัติต่อเขาเขาก็จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการบอกไว้เลยนะครับว่าโอ้เป็นพลังงานที่แบบดีสุดๆนะครับที่เขาเป็นพลังงานของด้านเขาที่มีต่อเราด้วยนะครับดังนั้นคุณกับเขามีโอกาสเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันมากๆเลยก็ยินดีกับชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ